พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เตรียมข้าวไว้นะครับ จะทำบุญกับโรงพยาบาลนะครับนี่ สามสิบกว่ากระสอบด้วยกันนะครับ ส่วนกว่าเท่าไหร่ก็ค่อยฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ นะครับ เป็นข้าวที่ญาติโยมมาทำบุญที่วัดนี่นะครับ มาทำบุญที่วัดกว่าจะครบปีนะครับ กว่ามันจะกว่ากว่ามันจะเป็นข้าวเก่านะครับ ก็เลย นำออกมานะครับ ร่วมทำบุญ กับทางโรงพยาบาลเป็นข้าวเปลือกนะครับนี่ เด้อ ครูบาอาจารย์นะครับ นะครับ มีคนเลื่อนตำแหน่งนะครับ มาอยู่ตรงนี้นะครับนี่ ก็เลยนำภาพมาติดไว้นะครับ ตอนแรกก็ติดแต่มุมโน้นไกลๆนะครับ ติดไปติดมาใกล้จะทั่ววัด รอบโรงครัวแล้วนะครับนี่ เด้อ เพิ่นมาใหม่บ่นี่ เพิ่นมาใหม่หรือมันจะใส
ผู้นั้นมาใหม่ครับ
โอ้ นะครับ คุณพ่อทองอินหนอแก้วนะครับสจทองอินหนอแก้วหกสิบปีนะครับ โอ้ นะครับ ถ้ามาไวจะได้อยู่ด้านหน้านะครับ ถ้ามาช้าจะจะอยู่ด้านหลังนะครับนี่ <laughs> โอ้ยบ่ว่าจังสั่นดอก <laughs> เตลิตน นะครับ ตอนแรกพระเดชพระคุณหลวงตาก็บอกเวลากรวดน้ำนะครับ จะได้มองเห็นนะครับ แต่เอาไปเอามานะครับ เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่ เยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่เฉพาะอยู่ด้านข้างๆนะครับ อยู่ด้านหน้านี่ก็เต็มแล้วนะครับ เป็นญาติโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ มีแต่ภาพไว้นะครับ ภาพแห่งความทรงจำไว้ส่วนตัวนั้น ภาษาบ้านเราว่าตายไปแล้วนะครับ นะครับ โยมมารดาของพระเดชพระคุณหลวงตาก็อยู่นี่นะครับนี่ รูปที่ใหญ่หน่อยนะข้างบนนี่เป็นทั้งโยมมารดาทั้งโยมบิดานะครับ คุณพ่ออุ้ยลิปุพพสิริแล้วก็คุณแม่อุ้ยคำแพงนะครับ ปุพพสิรินะครับนี่